ครับสวัสดีครับร้านสมชายบ้านบอลนะครับเดี๋ยวนี้เรามาติด test นะครับชุดปั๊มมารูยาม่า เอ็ม เอส สามศูนย์สาม นะครับตัวนี้เป็นอ่าทางนำเข้าอยู่ที่หกหุ่นนะครับ ผมเปลี่ยนซีลลูกสูบให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ใหม่เลยนี่เมื่อกี้น้ำกระเด็นครับสวยๆเลย นี่ครับสีเดิมเครื่องเดิมครับ เปลี่ยนซีลลูกสูบให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ สายประมาณสิบมิลครับสวยๆเลยครับนี่ครับมาเดี๋ยวเรามา test กันอันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับขึ้นนี่คือเปิดนี่คือปิดนะครับตัวนี้ตัวโชคนะครับโชคไว้นิดนึงก็ได้ครับถ้าเครื่องร้อนๆแล้วก็ไม่ต้องนะครับมา ไม่เบาๆลื่นระวัง อ๋อมันดับอยู่เลยโทษ
โอ้พี่หลอกผมแล้วพี่เล่นผมแล้ว
มาเร่ง นี่ครับ แล้วเราก็มาสับการทำงานลงครับ เดี๋ยวรอดูครับรอรอดูน้ำเต็มแป๊บนึงครับ อันนี้เครื่องแบบเดินเบาๆปีเบาๆก่อนนะให้ดูครับอ่าครับ นี่ครับ ปรับเบาเนี่ยเมื่อกี้ผมเบาไว้ ให้ดูแรงดันกัน อยู่ที่ประมาณสามสิบบาร์นะ มาดูแรงครับ นี่ประมาณสามสิบห้าบาร์ เราตั้งได้อีกนะ ตัวนี้ครับ เอาแหวนรองดอกเราตั้งได้อีกครับ แต่ผมตั้งไว้นิดเดียวพอ เพราะว่ามันไม่ต้องเร่งเยอะชนกับหัว อ่า หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเป็นปืนตาเสือนะครับมาดูครับความไกล สิบกว่าเมตรได้อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว แรงนะครับนี่ อยากให้ดูแนวนอนแล้วกันนะครับ ให้ดูความแรงนี่ อันนั้นก็ประตูนะก็ประมาณหกเมตรแล้วครับไอประตูนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็คือแป๊บท่อนหนึ่งก็ประมาณหกเมตรนะครับประตูนะครับ เนี่ยครับให้ดูความไกล เรามาตรงนี้อีกนิดนึงเห็นไหมครับเนี่ยผมวางในระนาบประมาณนี้เลยครับ รั้ว ให้ดูความไกลครับเนี่ยเครื่องแบบไม่ต้องเร่งเร่งเยอะครับ เห็นไหมครับ เดินเบาๆนิ่มๆนี่ครับ ให้ดูความไกล เครื่องเดินเบาๆเลยนะนี่ครับ ไม่ได้เร่งเยอะอะไรเลยครับ น้ำก็ไหลกลับปกติครับ นี่ครับ น้ำไหลกลับปกติเลย เครื่องไม่ต้องเร่งเยอะเลย อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบบาร์สามสิบห้าบาร์ อันนี้ก็เปิดได้สองสายนะครับนี่ครับ ก็เปิดสองสายเราก็ตั้งตั้งตัวแรงดันเข้าไปอีกครับ นี่ครับ เปิดได้สองสายเลยครับอันนี้สายนึงก็เปิดอยู่นะนู่นนะครับ เห็นนะครับ โอเค นี่ครับ เครื่องเดิมเบาๆนิ่มๆจริงครับรีล้างก็ใหม่แล้วครับยังไม่ยังไม่ได้ถอดมาล้างเลยครับนี่ครับ เก็บสายเองนะครับเดี๋ยวดูครับการทำงานมา นี่ครับ ครับเรียงเองนะครับตัวนี้นี่เลยนะ นี่ครับ โอเค ตัดพนักงานถึงดึงได้นี่ นะครับ ดึงนิ่มๆเลยครับ นี่โอเค นี่ครับ โอเค มาสวิก โอเคสนใจโทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เก้า เก้า แปด เก้า แปดร้านสมชายนะครับขอบคุณครับ